สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาสอนตั้งค่าโฆษณาจาก Google Adsense สำหรับใครเนี่ยที่มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะคะ เราที่สามารถที่จะหารายได้นะคะ จากโฆษณาจาก Google Adsense ได้ โดยการที่เอาโค้ดเนี่ยนะคะ มาโค้ดโฆษณาเนี่ยมาแปะในเว็บไซต์เรา เวลาที่มีคนเข้าเว็บไซต์ของเราเนี่ย เราก็จะได้รายได้จากตรงนี้นะคะสำหรับเว็บไหนเนี่ยที่มีการเข้าถึงสูงและมีบทความค่อนข้างเยอะเนี่ย แล้วก็เปิดมาอย่างน้อยเนี่ยหกเดือนนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะสามารถสร้างรายได้กับ Adsense ได้ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราเนี่ยเข้าไปที่ใน Google Adsense ของเรานะคะอ่าเข้ามาล็อกอินเข้ามาใน Google Adsense เสร็จแล้ว ให้เราเนี่ยเข้ามาที่ในส่วนของเว็บไซต์นะคะเข้ามาในส่วนของเว็บไซต์นะคะ แล้วให้เราเนี่ยเพิ่ม ให้เรากดเพิ่มไซต์ก็คือเพิ่มเว็บไซต์ของเราเนี่ยที่เราจะทำการหารายได้นะคะ กดเพิ่มไซต์ หลังจากกดเพิ่มไซต์เสร็จแล้วเนี่ยให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล ของคุณลงไป ไม่ต้องมี ดับเบิลยู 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 นะคะ ก็พิมพ์ไป สมมุติว่าเว็บคุณ การ์ตูน ดอท คอม ก็พิมพ์ การ์ตูน ดอท คอม โดยที่ไม่ต้องมี ดับเบิลยู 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 หรือ เอช ที ที พี นะคะ พอพิมพ์พิมพ์เว็บไซต์เสร็จแล้วก็กดถัดไปนะคะ กดถัดไปเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเด้งเข้ามานะคะ มันจะมีโค้ดให้เรานะคะ ให้เราเนี่ย copy โค้ดตัวนี้ โค้ดตัวนี้เป็นการแสดงว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของเว็บไซต์นี้ เราจะต้องเข้าไปในส่วนของหลังบ้านหรือแก้ไข edit code ต่างๆเนี่ยได้นะคะ ให้ทำการ copy code นะคะของ Adsense เนี่ยเข้าไปวางในเว็บไซต์นะคะ copy นะคะคลิกขวา copy แล้วก็ <coughs> ขออภัยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราล็อกอินมาในส่วนของหลังบ้านเอ่อจะใช้ FileZilla ก็ได้นะคะ เข้ามาในส่วนของ Public เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็เข้ามาในส่วนของหาไฟล์ index เอช ที เอ็ม แอล ให้เจอ แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยติดตั้งเป็น พี เอช พี ก็เอา index dot พี เอช พี นะคะ บางคนอาจจะติดตั้งเป็น WordPress อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เขียนเป็น เอช ที เอ็ม แอล ธรรมดา อันนี้ตัวอย่างนะคะ ลากค่ะ แดกเมาส์ลากมาไว้อีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อที่เราจะทำการแก้ไขโค้ดนะคะ ที่เราจะวางโค้ดลงไปที่เรา copy มาเมื่อกี้นี้นะคะ แดกเมาส์ลากไป เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยเอ่อเข้าไปที่ php editor นะคะ มันเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับแก้ไขโค้ดต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีโปรแกรมนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้นะคะ ก็คือ php editor ตัวนี้นะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว กลับมา เสร็จแล้วกด Open นะคะ กด Open ไฟล์ที่เราดึงเอ่อ index เอช ที เอ็ม แอล เมื่อกี้มาเพื่อที่เราจะทำการวางโค้ด นะคะอ่ากด Open แล้วก็กด index นะคะ เลือกเลือกไฟล์ index ตัวนี้ที่เราลากมาจาก ในส่วนของ public เอช ที เอ็ม แอล เสร็จแล้วพอเปิด Open นะคะ มันก็จะมีเป็นบรรทัดอย่างนี้ให้ นะคะเออหรือสามารถที่จะแก้ไขในเอ่อ Dreamweaver ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะง่ายหน่อยนะคะ เพราะว่าโปรแกรมมันค่อนข้างเบา อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะสังเกตเห็นคำว่า head ตรงนี้บรรทัดที่สามใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะฝังโค้ดนะคะ ของ index ตัวเนี้ย นะคะ เข้าไป นะคะ เอาสคริปต์เนี่ย เอาสคริปต์ตัวเนี้ยที่เรา copy มานะคะ เอาสคริปต์ตัวเนี้ยที่เรา copy มา เอาไปวางไว้ที่บรรทัดที่สี่นะคะ ต่อจาก head อ่านะคะ อันนี้มันก็จะมีรหัสของ Google Adsense ที่เขาให้มาเพื่อที่เราจะฝังโค้ดลงไป ว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของเว็บไซต์นี้จริงๆนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วหลังจากวางแล้วก็กลับมาที่หน้า Google Adsense นะคะ แล้วก็กดส่ง เพื่อให้เขาเนี่ยเช็ค เว็บของเรา เขาก็จะบอกว่าให้คุณเนี่ยรอกระบวนการตรวจเช็คเนี่ยสัก สองถึงสาม วันนะคะ หรืออาจจะนานกว่านั้นใช้เวลาถึง สอง สัปดาห์นะคะ ว่ามันตรวจเว็บเราแล้วเนี่ยเว็บเราผ่านเงื่อนไขไหม ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยอย่างเว็บตัวอย่างที่ทำเนี่ย ก็คือทำมาประมาณ เป็น สิบ ปีละ นะคะ แต่ว่า เว็บที่จะมีสิทธิ์สร้างรายได้กับ Google Adsense เนี่ย คือจะเปิดไม่นานเท่าไหร่ก็ได้ แต่ขอให้เว็บนั้นเนี่ยมีบทความเยอะแล้วมีคนเข้าถึงต่อวันเยอะนะคะ ถึงจะผ่านเงื่อนไข ถ้าเข้าน้อยๆเนี่ย เข้าแค่ไม่กี่ร้อยเนี่ยนะคะ ไม่ต้องส่งให้เสียเวลา ยังไงก็ไม่ผ่านนะคะ อ่ะ อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยพอมันพิจารณาแล้วเนี่ย ตรงนี้ค่ะ มันจะขึ้นคำว่าพร้อม นะคะ พอพิจารณาเรียบร้อยแล้วนะคะ รอสักประมาณ สามถึงหนึ่ง อาทิตย์ พอขึ้นพร้อมแล้วเรียบร้อย นะคะ ให้เราเนี่ย กดไปที่ในส่วนของโฆษณา ให้กดไปส่วนส่วนของโฆษณาแล้วกดรับโค้ดนะคะ รับโค้ด อ่า แล้วก็ Copy ตัวนี้นะคะ เข้าไปวาง อันนี้ โฆษณาพอไปวางเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นโฆษณาโดยอัตโนมัตินะคะเอ่อยิ่งมีมีบทความมากเท่าไหร่เนี่ยแล้วมีคนดูมากเท่าไหร่เนี่ยโฆษณามันก็จะแทรกเยอะมากไปสิบสิบโฆษณาเลยนะคะก็อาจจะแทรกตรงข้างบนบ้างข้างล่างบ้างเอ่อภายในบทความบ้างนะคะ แล้วแต่นะคะแล้วเอ่อมันจะมีโปรแกรมคำนวณจำนวนโฆษณาต่อบทความนั้นๆถ้าบทความนั้นๆเนี่ยมีการเข้าถึงสูงเนี่ยโฆษณาก็จะเยอะมากนะคะในบทความนั้นๆซึ่งเอ่ออย่างตัวอย่างอันเนี้ยใช้เว็บบอร์ดของเอ่อ เอส เอ็ม เอฟ นะคะ ก็คือเราเนี่ยจะเข้าไปวางเรามีเว็บไซต์หลักใช่ไหมคะ ก็คือ news dot com เสร็จแล้วเนี่ย เราติดตั้งเว็บบอร์ดก็คือจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเป็น part sub subdomain ที่แยกออกมาเราก็เอาโค้ดตัวนี้ค่ะเข้าไปแปะ นะคะเข้าไปแปะในส่วนฟอรัมหรือในส่วนเว็บบอร์ด ซึ่งวิธีการแปะนะคะซึ่งวิธีการแปะเนี่ยเราจะเข้าไปในส่วนของ เอช ที เอ็ม แอล นะคะ แล้วเราไปดึง index นะคะไปดึงในส่วนของ index dot พี เอช พี เข้ามา index template นะคะเข้าไปวาง อ่ะ อันนี้จะเป็น อันนี้นะคะเราจะเข้าไปสมมุติว่าอย่างบอร์ด เอส เอ็ม เอส เนี่ยมันเราใช้ทีมไหนก็ต้องเข้าไปในทีมนั้นนะคะแล้วก็ไปดึงไฟล์ที่ชื่อ index dot พี เอช พี มานะคะเสร็จแล้วเนี่ย ก็ใช้ php editor เนี่ยเปิดไฟล์ขึ้นมานะคะแล้วก็พิมพ์คำว่า echo ตัวนี้ปกติมันจะอยู่ประมาณบรรทัดที่หนึ่งร้อยสามก็ copy code อะค่ะที่เป็นของ Google Adsense เนี่ยเข้าไปใส่นะคะโฆษณามันก็จะเด้งเด้งเด้งขึ้นมาโดยอัตโนมัติอ่า นะคะพอกดเซฟเรียบร้อยเนี่ยโฆษณามันก็จะขึ้นนะคะแบบนี้ ยิ่งมีคนเข้ามากเท่าไหร่เนี่ยนะคะเอ่อยอดเงินเนี่ยมันก็จะขึ้นตามที่มี เอ่อคนเข้าในเว็บไซต์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบในการที่จะเขียนบทความอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะหารายได้จากเว็บไซต์นี้ได้หรือถ้าเกิดใครมีบล็อกนะคะแล้วบล็อกเนี่ยคนเข้าถึงเยอะเนี่ย Adsense เนี่ยนะคะมันก็จะส่งเมลมา เอ่อในการติดต่อให้เราเนี่ย นะคะร่วม ลงโฆษณา Google Adsense กับมันสำหรับใครที่ไม่ได้จดเว็บไซต์หรือมีโดเมนเป็นของตัวเองนะคะเอ่ออาจจะสมัครบล็อกเกอร์อันนี้ก็หารายได้จาก Google Adsense ได้เช่นเดียวกันมันก็จะคล้ายๆกับบทความทันใจของ Facebook นั่นเองนะคะสำหรับยังไงคลิปนี้เนี่ยก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงฝากกด Subscribe ช่อง Animate ด้วยค่ะ